ผ่านมาเพียงแค่เดือนเศษนะคะ หลังจากที่กสทช มีการเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในกิจการโทรคมนาคม
เป็นยังไงฮะ
ปรากฏว่าไกล่เกลี่ยข้อพิพาทไปได้แล้วสี่เรื่อง ซึ่งหนึ่งในเรื่องนั้นเป็นเรื่องของการได้รับค่าบริการที่สูงเป็นล้านบาทด้วย
อืม ครับ อ้าว
ผลงานนี้จะเป็นยังไงติดตามจากรายงานค่ะ
ครับ
นางจันทรดีปัตตานีเป็นหนึ่งในครอบครัวของผู้ร้องสี่รายแรกที่มาร้องเรียนผ่านศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในกิจการโทรคมนาคมหลังลูกชายของเธอนำโทรศัพท์มือถือไปใช้ที่ประเทศซาอุดีอาระเบียโดยเปิดโรมมิ่งประเทศในตะวันออกกลาง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อวันในวงเงินการใช้บริการ เจ็ดพัน บาทโดยเข้าใจว่าหากใช้เกินวงเงินบริษัทมือถือจะตัดสัญญาณเลยจึงเปิดบริการอินเทอร์เน็ตค้างไว้ส่งผลให้ถูกคิดค่าบริการสูงถึง หนึ่งล้านสามแสน บาท ผู้ร้องยอมรับว่าไม่ได้อ่านรายละเอียดของแพ็กเกจที่ชัดเจนแต่ค่าบริการสูงเกินที่จะชำระได้จึงมาเข้าสู่ขั้นตอนของการไกล่เกลี่ยซึ่งสามารถตกลงกันได้ด้วยความพอใจของทั้งสองฝ่าย
คือคือประทับใจนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าลดขั้นตอน จะขึ้นศาลอะไรถ้าตกลงกันได้คือ ลดค่าใช้จ่ายไปเยอะช่วงตอนนี้ช่วงนี้ช่วงตรงนี้ว่าแบบว่าผู้แบบไม่มีกำลังทรัพย์ จะลดตอนส่วนที่ว่าฉันเสียเงินไปได้เยอะถ้าไกล่เกลี่ยตกลงในวงการที่ว่าตกลงได้ทั้งสองฝ่าย พูดตรงๆนะที่ว่าลูกชายโทรน่ะรับได้โทรจริงๆทั้งที่ว่า
ครับ
Data ที่ว่าเราไม่มีกำลังจ่ายนั่นแหละถ้าสมมติว่าเสนอมาที่ว่า
อ่า
ก็ไม่อยากโกงเขานะพูดง่ายๆ
ครับครับ
ถ้าจะจ่ายได้ต้องดูก่อนว่าเขาให้นะเท่า
เท่าไหร่
ไหร่พูดง่ายๆนะมีที่นี่เป็นองค์การของรัฐส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้ผลประโยชน์เต็มๆกับคนชาวบ้านชาวบ้านอย่าแบบว่าไม่มีแบบว่าคนไม่มีความรู้อะไรสักอย่างอะไรคือได้ผลประโยชน์
ฮะ อ่า ฮะ นะ ได้ ครับการนี้
ก็โอเคนะผมว่าก็ใช้ได้บริการดีก็
ครับ
ประทับใจ
ครับอืม
เอา ใส่ใจดี
ขณะที่นายอรรณพชัยพรธนรัตน์ผู้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยในกรณีนี้กล่าวว่า กรณีที่ไกล่เกลี่ยได้สำเร็จแม้ว่าจะมีความเสียหายนับล้านบาทเนื่องจากคู่กรณีมีจิตสำนึกด้วยกันทั้งสองฝ่ายโดยผู้ร้องมีเจตนาที่จะรับผิดชอบในส่วนที่เขาใช้บริการขณะที่ผู้ให้บริการก็มีความรับผิดชอบต่อการดูแลลูกค้า
นะครับดังนั้นตรงนี้เห็นชัดๆคือประหยัดเวลาไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องอะไรแล้วค่าใช้จ่ายที่เห็นชัดๆคือไม่ต้องจ่าย วันนี้พอคดีจบปุ๊บทุกคนไปเดินตามตามหน้าที่ที่เราได้คุยกันภายใต้ความพอใจของทั้งสองฝั่งแล้วก็ อีกประการหนึ่งของสังคมเนี่ยนะครับ เราได้รู้ว่าแต่ละฝ่ายต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวเอง นะครับหลายๆเรื่องนะครับที่ว่าเขาจะต้องต้องดูแลนะครับถ้าให้เราได้ตระหนักว่าความรับผิดชอบของสังคมเราทุกคนต้องมี
ด้านกสทช.ด้านกฎหมายกล่าวว่ากลไกของศูนย์ไกล่เกลี่ยคือการสร้างความมั่นใจในระบบที่เป็นกลาง
ที่ผ่านมานะครับ ก็เมื่อมีเรื่องที่ร้องกันมีข้อพิพาทกัน คู่กรณีก็ไปตกลงกันไป ไปเจรจากันนะครับ ซึ่งผู้ร้องซึ่งเป็น ผู้บริโภค ผู้ถูกร้องก็คือผู้ประกอบการ ผู้ร้องแน่นอนที่สุดครับอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบ มีอำนาจการต่อรองที่ต่ำกว่าจะมีการตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ย ในกิจการโทรคมนาคมของกสทช.ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับเรา ไปเติมเต็มนะครับ ไปตอบโจทย์ ที่มี จัดเวทีที่เป็นกลางนะครับ แล้วก็ให้คู่กรณีเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็มาตกลงกัน ด้วยความเชื่อมั่น ในระบบไกล่เกลี่ยของเราซึ่งเป็นระบบที่ได้มาตรฐานสากล เรามีผู้ไกล่เกลี่ยที่มีความเป็นกลางเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับ แล้วก็เราก็มี กติกาต่างๆที่เป็นธรรม
ความสำเร็จของศูนย์ไกล่เกลี่ยทำให้กสทช.มีแผนที่จะขยายศูนย์ไกล่เกลี่ยไปยังภูมิภาคในอนาคตอีกด้วย
เห็นไหมคะว่าเปิดมาได้แค่เดือนเศษเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือคุ้มครองผู้บริโภคไปได้สี่รายแล้วด้วยกันนะคะสี่เรื่องก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของทางกสทช.นะ
ครับ อืม ครับ อืม ก็ไม่เฉพาะมูลค่าที่เยอะเป็นหลักล้านเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
น้อยกว่านั้นถ้าเกิดว่าเป็นข้อพิพาทขัดแย้งเนี่ยมาศูนย์ไกล่เกลี่ยก็ประหยัดเวลาได้นะครับ
อืม ใช่